ก็สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาชวนดู หนามคู่ของเรา มาดูด้านข้างกันนะครับ วันนี้ผมก็จะทำการ จะลองเปิดดูว่า เขาเป็นยังไงบ้างนะอยู่ในนี้อ่าเดี๋ยว ใช้มือเปล่าดีไหมเนี่ย กลัวโดนโดนต่อยนะ เนี่ย เขาอยู่ ใต้เปลือกไม้นี่นะ โอเค ไม่กวนละจ้า ตะกี้เพิ่งให้อะไรนะตัว ให้จิ้งหรีดไปนะตัวใหญ่ด้วย ตะกี้เห็นซากจิ้งหรีดไหม ให้ดูอีกรอบ เห็นเห็นไอตัวนี้ไหมกิ้งกือเนี่ย กิ้งกือที่ตอนแรกผมก็ ก่อนที่จะใส่มดผมก็ลองลองใส่กิ้งกือลองใส่อะไรดูว่ามันตายหรือเปล่า ให้ดู เห็นไหม เห็นไหม เห็นจิ้งหรีดไหมน่ะ ผมเพิ่งใส่ไปเองนะ โหโดนแยกขาแล้วอะ โอ้โหยังโหดเลย แล้วก็ด้านใต้นะเขา เขาขุดรูใต้ทำรังใต้ใต้ขอนไม้อีกทีหนึ่งด้วยนะ จัดให้มันอยู่ที่เดิมก่อนเดี๋ยว มันเคลื่อน เอ๊ะนี่ทับอะไร ทับอะไรหรือเปล่า นี่คาบไข่ออกมาด้วยนะ ในปากเขามีไข่ด้วยนะ ที่จริงก็อยากจะให้ดูไอ้ตรงใต้รังมันนะ แต่ผมจะจับไม่ถนัด ผมก็จัดสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงกับ หน้าบ้านนะ มันจะมี อีกรังหนึ่งนะ ตอนที่ไอ้คือรังไอ้พวกนี้แหละที่จับมาได้นะ คือไอ้รังพวกนี้มันมันไปอยู่ตรงแถวๆ อ่าใกล้ๆรากต้นไม้นะ เขาก็จะสร้าง สร้างสร้างเหมือน เป็นโพรงเล็กๆอ่ะ ตอนแรกที่จับมาได้ก็คือรังนี้จะเป็นลักษณะ อย่างเงี้ย แต่ดินจะคนละดินกันนะ อันนี้ใช้ดินพิษมอสนะครับ ก็ คืออยากจะให้มันเขาเรียกอะไรไม่มี ไม่มีแมลงหรืออะไรไข่ ไข่อะไรนะ ไข่ ที่อยู่ในดินอะชื่ออะไรนะ มีกิ้งกือกับอะไรนะ เหมือนเขาก็แตกตื่นนะตะกี้เราทำการเปิด อ๋อไส้เดือนโอ้โหนึกชื่อไม่ออก เออกลัวกลัวไข่ไส้เดือนนะ แล้วมันทำให้เดี๋ยวกลายเป็นในนี้จะมีแต่ไส้เดือน ก็เลยไม่ ใช้ดินดินพีทมอสแทนนะไม่อยากใช้ดินธรรมชาติ แล้วก็มันจะมีตัวแมลงหลายๆอย่างเลยแหละที่อยู่ใน ในดินนะนะผมก็ ไม่ต้องการนะไม่อยากได้นะ ตรงนี้ตอนแรกก็จะเป็นเหมือนเขาเอา ไอ้พวกตรงเนี้ย ไปไปกลบตรงนี้นะ เขาจะเข้าออกทาง ทางด้านนี้ <coughs> เขาออกทางด้านนี้เลย แต่ผมก็อยากเขาเรียกอะไรอ่ะอยากดูอ่ะอยากดูว่ามัน ทำอะไรข้างในนะดูว่ามันอยู่ได้หรือเปล่า เพราะว่า ทำมาเราก็ไม่รู้ว่าตอบโจทย์เขาหรือเปล่าไง แต่คิดว่าเขาชอบนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมต้องเปิดดูตะกี้เนี่ยที่จริงก็ไม่ได้อยากกวนเขาหรอก คือสงสัยนะว่าไอ้ตั๊กแตนที่ผมจับมาเนี่ยมันอยู่ไหนนะ ผมแค่ เอาวางไว้แล้วก็ปิดฝานะ แล้วก็ไปเอามือถือ อ่าไม่ใช่เอา power bank มา เพื่อจะมาชาร์จแบตในมือถือตอนนี้ผมก็ชาร์จอยู่นะ อ่าเพื่อจะมาชาร์จ พอกลับมาดูอีกทีเอ้า หายครับ จิ้งหรีดหายผมก็เลย ก็เลยอยากรู้นะว่ามันมันกระโดดหนีอยู่ในห้องนี้หรือว่ามัน มันกินแล้วอะไรเงี้ยคือสรุปว่า มันกินแล้วนะมันเอากัด ไปเข้าอยู่ในรังนะ ไวมากนะครับ อย่างว่านะ มดดุ แล้วอะไรไม่ว่าเนี่ย อ่า ผมเพิ่งให้หนอนนกไปเมื่อวานนะสองตัวนะ วันนี้ยังหิวอีกนะครับ ก็แสดงว่าเขาหิวมากนะ แล้วก็มีตัวอ่อนด้วย ที่จริงใต้เนี้ยอยากให้ดูมากใต้ ใต้เนี่ย ใต้ตรงเนี้ยเขาขุดรูนะ เขาขุดรูแบบคือเราเห็นเลยอะนะ เอาไว้ไว้ โอกาสดีๆเดี๋ยวจะทำให้นะครับจะให้ดูนะ ที่จริงตอนที่ตอนที่ตั้งกล่องนี้นะ อยากจะเอาด้านนี้เป็นด้านหน้านะ ทำไปทำมาต้อง ต้องตะแคงด้านข้างนะครับ ต้องตะแคงอย่างนี้ เพราะว่า กะจะตั้งตรงนี้นะเอาไว้ให้ลูกดูตอนเรียน เรียนออนไลน์นะครับ เนี่ยผมก็ดู อ่า หาข้อมูล หนามคู่ไปเรื่อยนะ ก็ไม่ได้จบอยู่แค่แค่แค่นี้นะหาความรู้ไปเรื่อยๆครับ เนี่ยก็ สุดท้ายแล้วก็ไปวาง สุดท้ายแล้วเนี่ย ระหว่างที่ลูกเรียนก็จะได้เห็น หนามคู่อยู่ตรงนี้นะ นี่ เอาไว้เดี๋ยวหากล่องใหม่มาใส่รังอื่น นะก็นั่งเรียนไปด้วยดูไปด้วยเนี่ยเพลิน เพลินตานะ ยิ่งตอนให้อาหารนะโอ้โห อย่างมัน นี่ ออกมาเดินเล่น ไว้ผมรวบรวมข้อมูลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ มาแนะนำ แนะนำนะ คือใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับหนามคู่ก็ถามได้นะครับ ถ้าถ้า เขาเรียกอะไร ถ้าอันไหนรู้ก็จะบอกนะ อันไหนไม่รู้ก็จะ ก็บอกไม่ได้แล้ว แต่ก็จะ แสดงความคิดเห็นในด้านที่ตัวเองรู้นะกันนะ เท่าที่ตัวเองรู้ เพราะผมก็ไม่ใช่ คนเก่งที่สุดในการเลี้ยงหนามคู่นะ แต่ แต่ก่อนหน้านี้คือผมที่ผมถ่ายดูให้ดูบ่อยๆ คือเหมือน ดูพฤติกรรมของเขาไปเรื่อยๆนะ แล้วก็คิดจะจัดกล่องนะ คือ รังนี้มันเป็นรังที่ใหญ่พอสมควรนะ ก็เลย อยากจะ ทำให้มันเขาเรียกอะไร ให้มันสวยๆหน่อยอะ ส่วนรังอื่นตอนนี้มันเหมือนกับ อ่า มันเครียดหรือเปล่า มันไม่ค่อยออกไข่เลย ไอ้รังอื่นๆที่ตอนก่อนหน้านี้ คือตอนนี้ผมก็ ก็ทิ้งไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะ ทำ รังกล่องเก่านั่นแหละ แต่ว่าให้มัน เป็นสภาพแบบคล้ายๆอย่างเงี้ย จะเจาะรูอะไรให้มันมีอากาศถ่ายเทได้ดีกว่า กว่า กว่าเดิมนะ อันนี้มันเป็นกล่องรองเท้านะ มันจะเจาะรูไว้อยู่แล้วนะ เนี่ย เจาะรูสองฝั่ง ฝั่งนู้น อีกอัน อีก อีกห้ารูนะ ใช่ป่ะ ห้ารู เออ ใช่ ฝั่งนี้อีกห้ารู เพื่อระบายอากาศให้ไม่ให้มันชื้นเกินไปนะ จริงๆผมก็ดูช่องอื่นนะ ไม่ใช่ว่า ทำของตัวเองแล้วไม่ดูที่อื่นนะ ของ อ่า น้องๆหลายท่านก็ทำ ทำเกี่ยวกับมดนะ ก็ดูนะ แต่ว่าจะใช้ อ่า YouTube ส่วนตัวในการดู ไม่ได้ใช้อันนี้นะ อันนี้เอาไว้ลงคลิป พอลงคลิปเสร็จผมก็สลับไปไอ อ่า เรียกอะไรนะ user ที่ใช้แบบประจำอ่ะ เพราะว่า user ที่ใช้ประจำมันเป็นพรีเมียมนะ อันนี้มัน สร้างมาสำหรับเอาไว้อัพคลิปมดอย่างเดียว ก็เลย ไม่ได้ใช้อันนี้ในการติดตามกดติดตามนะ <coughs> จะติดตามใช้ชื่อส่วนตัวนะ โอเค ก็ ถ้าถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มีอะไรใหม่ๆผมก็จะมาอัปเดตให้ดูนะ เสาร์อาทิตย์นี้น่าจะมี การทำรังใหม่ให้ ให้ไอ้ที่ อีกสองรังนะ ก็อาจจะอีกทำอีกรังหนึ่งเพราะว่า ช่วงนี้ ไม่ค่อยว่างนะ ไม่ค่อยว่าง ที่หายหายไปนี่คือ มันก็เรียกอะไร มันก็ไม่ค่อยว่าง มันเหนื่อยๆนะ กลับมาขายของก็ ก็อยากพักผ่อนเนาะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือผมได้ถ่าย ถ่าย อ่า ให้ ให้คุณดูกันหมดแล้วว่าพฤติกรรมมันอะไรยังไง ถ้าเกิดคุณดูดีๆนะ ดูทุกคลิปที่ผมลงนะ คุณจะรู้ว่า พฤติกรรมของมัน มีอะไรยังไงบ้างนะ เพราะ เพราะมันอยู่ในนั้นหมดเลย ในวิดีโอทุก ทุกคลิปนะ มันต้องมี อ่า อะไรบ้างที่ ที่คุณดูแล้วมันได้ประโยชน์นะ ผมอยากศึกษาให้มันทีละ ทีละสายพันธุ์นะนะ เดี๋ยวผมก็อาจจะต้องหาซื้อไอ้ตัวหนามคู่ตัวใหญ่อะที่มันอยู่เขาเรียกหนามคู่อะไรนะ จำไม่ได้ละ แต่ต้องไป ไปหาข้อมูลนะ หนามคู่ ตัวใหญ่ๆหน่อย อันนั้นแบบดู ดูไอ้อะไรนะ ไอ้เจมไมอ่ะ ดูง่ายมากเลย เห็นมีน้องคนท่านหนึ่งนะครับ เขาถ่ายรูปมาส่งมาให้นะ ส่งให้ส่วนตัวนะ ชื่อน้องบุญนะครับ ก็ ก็ขอบคุณนะ เอาไว้เดี๋ยวจะมีอะไร คืบหน้าหรืออะไรสนใจอะไรเดี๋ยวจะ สอบถามน้องบุญไปนะกันว่า อะไรยังไงนะ หามดได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือมาสายนี้แล้วอยาก อยากเลี้ยงหนามคู่ให้มัน ให้มันแบบเหมือนจริงจังนะ มดในฝันนะ ก็คือหนามคู่นะ คือมันได้มาแบบ คือไม่ได้ตั้งใจนะ ได้มาแบบ คือมีอยู่ในรั้วบ้านนะ มัน มันเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายนะ อยู่ดีหัดเลี้ยงอยู่ดีไปเจออย่างเงี้ย เราก็ มีความแบบ สนุกนะ เออ มันอยู่ในบ้านเราเนี่ยเอง แล้วเห็นบ่อยด้วย แต่ว่าเราไม่ ไม่รู้จักมันนะ เราก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมัน โอเค ก็ พูดไปพูดมาก็ไม่ได้ปิดคลิปสักทีนะ พูดปิดคลิปแล้วก็พูดต่อ <laughs> โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมนะ มีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปด้วย อุ๊ย โอ้โห จะกินไส้เดือนเลยเหรอน้อง โอ้โห ยังโหด ตะกแตนให้หมดกันไหม เออ นี่ก็อยู่มาหลายวันแล้วนะ อยู่มาอาทิตย์หนึ่งได้แล้วมั้ง ยังมีชีวิตรอดอยู่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปจับตะเข็บมาด้วย ตะเข็บเต็มบ้านเลย เป็นหมูเป็นพันตัวเลย รอบบ้านเนี่ย โอเคครับ ฝันดีนะครับ สวัสดีครับ